เมรีฟาร์มสวัสดีจ้าเมรีฟาร์มสวัสดีจ้าลูกค้าจ๋าใครอยากได้ควายสาวใครอยากได้ควายสาวอายุปีกว่าใครอยากได้ควายสาวอายุปีขึ้นลูกค้าจ๋าทางนี้เลยนะจ๊ะจัดให้เป็นชุดจัดให้เป็นคู่ลูกค้าจ๋า ชุดนี้คู่นี้นะคะ2ตัวนะคะชุดนี้คู่นี้2ตัวลูกค้าจ๋าเอาไปเลยจ้ะ เอาไปเท่าไหร่ดี คู่นี้แม่ค้าเปิดให้ราคา 67,500 บาท 67,500 บาทลูกค้าจ๋า 67,500 บาทนะคะอายุปีขึ้นนะคะลูกค้านะอายุปีขึ้นความสูงแม่ค้าไม่ได้วัดจะเอาสูงประมาณ120 120หน่อยๆตัวสูงตัวเตี้ยก็จะประมาณ100 117 18 19ประมาณนั้นนะลูกค้านะนมสวยนะคะนมสวยตัวสูงก็สวยอยู่นะ งามเบิร์ดนั่นแหละอันใดเป็นของข่อยหัน สำหรับท่านใดที่สนใจอยากได้ราคาถูกๆราคาย่อมเยาวปกติเมรีคือขายแต่ยกชุดยกหยางแท้แบบหลายๆตรงเสียอยากได้แค่2ตัวพี่น้องจ๋ามาแล้วจ้าเอาใจพี่น้องนะคะ สำหรับท่านใดที่งบน้อยงบต่ำงบน้อยงบต่ำต้นทุนต่ำอยากได้มีเงินแค่ มีงบแค่ 6-7 หมื่นลูกค้าจ๋าอยากได้สักตัว2ตัวเมรีไม่เปิดขายสักทีนะคะชุดนี้รอบนี้คู่นี้เมรีเปิดให้แล้วจากคุณพี่คุณพ่อคุณแม่จ๋า เปิดให้แล้วนะคะ คู่นี้แม่ค้าเปิดให้ราคา 67,500 บาท 67,500 บาทคู่นี้ส่งฟรีระยะทาง150กิโลส่งฟรีระยะทาง150กิโลกินฟางเก่งนะคะถึงตกพื้นก็กินนะคะลูกค้าดูได้เลยนะอันนี้ไม่ได้โยนให้น้องนะคะน้องกินเองนะ ดูตูดดูท้ายดูนมสวยๆจ้า คู่นี้ 67,000 นะคะ 67,500 บาท 67,500 บาท ราคานี้ราคาเดียวลูกค้าจ๋าส่งฟรี150กิโลส่งฟรี150กิโลนะคะแม่ค้าอยู่อำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีอยู่ติดถนนตะการพนาจ้าลูกค้าจ๋า ส่งได้ทั่วเขตอีสานแต่ส่งฟรีได้แค่150กิโลเท่านั้นสำหรับ2ตัวนี้ถ้าขายอยู่เกิน150กิโลแม่ค้าก็ส่งเหมือนกันแต่ว่ามีค่าขนส่งกิโลละ6บาทจ้ะลูกค้าจ๋า100กิโล600บาทเป็นค่าขนส่ง200กิโล200กิโลเป็น 1,200 อย่างนี้นะคะลูกค้านะ วัดจากหน้าบ้านแม่ค้าไม่ได้วัดจาก150กิโลนะวัดจากหน้าบ้านแม่ค้าเด้อ สวยๆงามๆนะคะท้ายดีหน้าตาดีอยู่นะคะใครสนใจรีบเลย 0832690169 0832690169 จ้า วันนี้ควายเข้าวัวเข้าแบบรัวๆขอโทษขออภัยที่ลงเยอะนะคะลงเยอะดูเยอะๆนะลูกค้านะดูกลับไปกลับมาหลายๆรอบก็ได้นะคะไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้เมดีด้วยนะคะ บอกไปบอกมาลิ้นพันกันจ้าพี่น้องจ้า คู่นี้ 67,500 บาท 67,500 บาทนะจ๊ะใครสนใจโทรด่วนเลยสายด่วนสายตรงหาเมลีได้เลยนะคะ 0832690169 0832690169 ควายอยู่อุบลนะคะควายอยู่อุบลจ้ะ มีรถส่งพร้อมส่งทุก เวลาลูกค้าพร้อมไหมไม่ต้องโอนเงินมัดจำถ้าแม่ค้ากำหนดวันส่งให้ลูกค้าไม่ต้องโอนมัดจำแต่ถ้าโทรมาสั่งจองแล้วทำคอกแบบนี้โอนมัดจำเป็นการจองจ้าลูกค้าจ๋า สนใจแบบไหนโทรสอบถามติดต่อสอบถามได้เลยโทรแบบ เอามาเลยตอนนี้ไม่ต้องโอนมัดจำได้ไหมแบบนี้ได้เลยนะคะลูกค้าไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนของเขตภาคอีสานไม่ต้องโอนมัดจำนะจ๊ะ นอกจากลูกค้าจะกำหนดว่าอีกสักวันสองวันค่อยมาส่งได้ไหมอะไรเงี้ยแบบนี้ต้องโอนมัดจำนะกติกาของเมลีมีแค่นี้ โทรมาบอกชื่อที่อยู่เบอร์โทรให้ชัดเจนเรียบร้อยเดี๋ยวแม่ค้าไปส่งถึงหน้าบ้านลูกค้าจ่ายเงินหน้าบ้านเห็นควายถึงจ่ายตังค์นะคะขายจริงส่งจริงมีควายจริงๆนะคะบอกแวะๆอยู่นี่แกคนขายนี่แหละค่ะเป็นคนไปส่งนะจ๊ะไม่ต้องกลัวไม่ต้อง กลัวว่าโดนโกงไม่ต้องกลัวอะไรนะจ๊ะ งัวกะมีนะพี่น้องงัวกะมีนะจ๊ะคันผู้ใดเบิงอันนั้นควายแล้วก็มาเบิงงัวต่อนะจ๊ะ5ตัวนี้ตัวละ 10,000 ตัวละ 19,500 บาทเป็นเพศเมียล้วนนะคะเป็นเพศเมียล้วนนะไหนๆก็อัดคลิปเลยมันอยู่ข้อใกล้ๆกันนะคะก็จัดไปเลยสิคะ ตัวเมียล้วนจ้ะอายุตั้งแต่8 เดือนถึง1 ปีอายุ8 เดือนถึง1 ปีมีจาโรเร่1ตัวตัวนี้นะคะสีขาวๆนี่นะคะสวยๆงามๆนะจ๊ะลูกค้าจ๋าสวยๆงามๆใครสนใจชุดนี้5ตัวตัวละ 19,500 บาทตัวละ 19,500 บาทจ้า
97,500
ลูกค้าจ๋าวัวเพศเมียทั้งหมดค่ะอยากเอาไปเป็นแม่บล็อกแม่พันธุ์ไม่ได้ใส่ใจมากไม่ได้เน้นมากว่าต้องเอาเป็นลูกผสมบาร์มันอะไรเงี้ย ชุดนี้นะคะตอบโจทย์นะคะโครงสร้างดีโครงสร้างใหญ่นะคะโครงสร้างดีโครงสร้างใหญ่เป็นไทยนะคะเป็นวัวไทยแต่บ่เป็นไทยกีบ่เป็นไทยกระโดน เป็นวัวไทยกลางไทยผ่าเหล่าเด้อชุดนี้นะคะทุกคนนะ ชุดนี้ไทยกลางไทยผ่าเหล่านะคะท้ายสวยๆหน้าตาดีๆนะคะ5ตัว 97,500 บาท ถูกมาก ถูกว่าวังอลังการใครอยากได้ชุดวัวแม่ค้าพร้อมเปิดพร้อมให้พร้อมส่ง พร้อมมากถึงมากที่สุดนะคะ เห็นแล้วโทรเลยแล้วเอาเลยก็พร้อมส่งเลยแม่ค้าไม่ติดขัดอะไรนะลูกค้านะ คือพร้อมส่งมากอยากขายมากนะคะ ปกติก็ซื้อมาขายอยู่แล้วนะ เฉลี่ยแล้วตกตัวละ 19,500 บาท 19,500 บาท ชุด 5 ตัวนะคะวัวสวยๆนะคะ เอาไปเลี้ยงอีกแค่ 6-7 เดือนก็ผสมได้แล้ว ไปเลี้ยงแค่ 6-7 เดือนก็ผสมได้แล้วลูกค้าจ๋า ใครสนใจนะคะ 0832690169 สนใจวัวซื้อวัวสนใจควายซื้อควายจัดแต่ถ้าไม่สนใจอะไรเลยไม่ต้องโทรมานะจ๊ะ สำหรับวันนี้เมลีขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกันใหม่ไรหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า